กลับมาติดตามรายการแหล่งข่าวเช้านี้กันต่อท่านผู้ชมกับอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่มีการจัดงานเทศกาลจันกะพอบานซึ่งเป็นกิจกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอนะครับซึ่งต้นจันกะพอก็ยังเป็นพืชชุมชนที่มีความสำคัญและก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการอนุรักษ์ต้นจันกะพอเพื่อรักษาประเพณีท้องถิ่นไว้คงอยู่นะครับจะจัดในห้วงมีนาต่อเมษานะครับรายละเอียดวันนี้ก็ติดตามจากผู้ร่วมรายการกันครับ
วันนี้เราขอต้อนรับค่ะท่านปลัดเทศบาลตำบลเขียนซาวาทีร้อยตรีพินโยวัชราสวัสดิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ปลัดครับขอบคุณกับการมาร่วมรายการด้วยครับท่านผู้ชมที่อยากจะมีได้แนะนำหรือว่ารวม ประเด็นรายการกับเรานะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับกับเทศกาลนี้ครับแลกกันถึงเรื่องของความเป็นมาวัตถุประสงค์ของการจัดงานเทศกาลจันทร์กระพอบานกันก่อนครับท่านปลัดครับเป็นมาเป็นพื้นครับ
ครับก็สวัสดีผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ผมปลัดปิญโยวัชรสวัสดิ์นะครับจากเทศบาลตำบลเคียนซา
ครับ
นะครับก็ เทศบาลตำบลเคียนซาในฐานะเจ้าภาพจัดงานนี้มา14 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ โดยท่านนายกโกวิทแสงตะวันวงศ์นะ ท่านเป็นคนพื้นที่ที่มีความสนใจอนุรักษ์เรื่องต้นจันกระพอ
ครับ
นะครับตั้งแต่ท่านเข้ามารับตำแหน่ง นะครับท่านก็ปลูกต้นจันกระพอเต็มไปหมดเลยก็อนุรักษ์ส่วนน้ำนั่นไว้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับก็ย้อนเล่านิดนึงว่าอดีตเนี่ย ในส่วนน้ำจันกระพอตรงนี้นะจะมีต้นจันกระพอต้นใหญ่ๆมาก
ค่ะ
นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง50 ถึง 60 เซน แล้วก็ตอนกลางๆที่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ20 เซนเนี่ย จะง่ายต่อการค้นย้าย ช่วงมีอยู่ช่วงนึงประมาณปี45 46เนี่ย จะมีคนนักการเมืองระดับชาติที่เขาอยากได้ตอนนี้ มีการจ้างคนในพื้นที่ ขุดล้อมไว้แล้วก็ค้นออกนอกพื้นที่มา
ค่ะ
หลังจากนั้นปี47 48เขาก็ชาวบ้านก็ลุกฮือขึ้นมาแล้วก็ ต่อต้าน ปิด เป็นส่วนน้ำตรงนี้ห้ามค้นย้ายออก
ค่ะ
แล้วก็เขาจะตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์ส่วนน้ำมาตั้งแต่วันนั้นมาแล้วก็จัดงานประเพณี บวชป่าบวชเลยมาตรงตลอดเลย14 ปีครับ
ค่ะ
ครับซึ่งทีนี้หลังจากที่เรามีการร่วมกันกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มันมีการคงรักษาไว้ซึ่งตอนจันกระพอตอนนี้มีจำนวนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีการขยายพันธุ์กันไปพันธุ์พืชแล้วมั่งท่านครับ
คือลักษณะของตอนพอพันธุ์แม่พันธุ์เดิมเนี่ยนะมันเกิดขึ้นอยู่ในส่วนน้ำ จันกระพอที่เป็นพื้นที่ที่แปลกนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นถ้ามอง location จากข้างบนเนี่ยจะเห็นว่ามีกอน่าจะเป็นที่เดียว ในสุราษฎร์ที่อยู่ในแม่น้ำตาพี
ค่ะ
คล้ายๆกับกอเลยเป็นเล่มเป็นติงอยู่ตรงนั้นจะมีต้นจันกระพอขนาดใหญ่อยู่ ขนาดใหญ่สุดเนี่ยผมไปตรวจดูเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 60-70 เซนนะโอบไม่รอบนะแล้วก็ มีต้นเล็กๆอยู่มากมายต้นใหญ่เนี่ยผมสำรวจโดย ล่าสุดที่ แต่สำรวจไปนี่ประมาณสัก200-300 ต้นตอนนี้ใหญ่นะอย่างเรือนะแล้วก็ตอนเล็กๆเนี่ยไม่ต้อง
ค่ะ อืมอืม
อืม
พูดถึงนะนัดประมาณนิ้วชี้ว่าไม่มืออะไรแบบนี้นะไม่ต้องพูดถึงเยอะมากเพราะว่าท่านนายกปลูกทุกปี
อืม
ค่ะ
อืม
ทุกวันที่12 สิงหาเนี่ยท่านนายกจะจัดกิจกรรมโครงการคืนต้นจันทน์กระเพาะ
อืม
เพื่อแม่ของแผ่นดินทุกปี
อืม
นะครับแต่การปลูกเนี่ยบางทีถ้าไม่ได้ดูแลรักษาให้ช่วงที่มันผ่อนยาเนี่ยมันจะไม่ค่อยรอด
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันหอกเองนะครับมันจะเน้นมันจะไม่เป็นระเบียบ
อืม
นะแต่ รวมๆแล้วผมว่าไม่ต่ำจาก 2,000 ต้นในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อืม
ในพื้นที่ยิ่ง
พื้นที่ประมาณเท่าไรได้ค่ะ
ครับ
พื้นที่250 ไร่
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ใช้จากกรมธนารักษ์นะ 250 ไร่
อืม ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นทุกบ้านของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของเทศบาลเราจะรณรงค์ให้เขาปลูกต้นสี่ต้นบ้านละ4 ต้น 5 ต้น
อืม
และมีพันธุ์ที่เขาพอเขาเก็บเม็ดไปพอค่ายบางคนก็สนใจไปเอาไปเลี้ยง แต่ถ้ามาเอาไปปลูกนอกพื้นที่นี่บางทีอาจจะไม่ได้ผลเพราะไม่ได้ดูแล
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมและก็อีกอย่างมันเป็นชอบน้ำ
อืม
นะครับ
อ๋อ
ถ้าตีดูให้สวยงามว่าตอนส่งผมสวยมอ สวยมากก็คือหน้าเทศบาล
อืม
ค่ะ
เพราะมีการดูแลอย่างนี้โดย
อ
ค่ะ
ท่านนายกนี่ดูแลทุกวันให้ลูก
ืม
ค่ะดอกมันสีอะไรกัน
น้องรดน้ำทุกวัน ฮะ
ดอกสีอะไรค่ะจันทร์
อ๋อดอกสีเรื่องนะเรื่องอ่อนๆเป็นดอกกลีบดอกเล็กๆมีกลิ่นหอมมากหัวเช้า
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วจะมีดอกตอนปีนี้ตอนช่วงไหน
นะ จะมีดอกช่วงเดือนมีนาเนี่ยในช่วงนี้มีแล้วนี่ช่วงนี้เริ่มออกดอกแล้วนะครับแต่ว่าโดยสภาพธรรมชาติเนี่ยบางปีอาจจะออกมาออกหน่อยเพราะเราไม่สามารถคุมได้
อ๋อช่วงนี้ค่ะ ค่ะ อ่า
อืม
บางทีน้ำท่วมมั่งอะไรมั่งใช่ไหมสภาพอากาศเปลี่ยนแต่ว่าปีนี้ก็ออกแล้วนะตอน
ค่ะ
อืม
นี้ออกแล้วนี่เมื่อวานนี้ก็มีคนส่งให้มาดู
อืม
ดอกออกแล้ว
อืม
ออกแล้ว
มากไหมคะปีนี้
ก็ปีนี้ก็มีให้ชมแล้วอาจจะไม่แน่นเหมือนทุก
อ่า
อืม
บางปีนะบางปีเยอะมากเข้าไปเขียนซานี่พอป้านน้ำอำเภอนี่โอ้
อืม ครับ
อืม
ทางอำเภอ
อืม
อ๋อมันเลยค่ะ
เพราะว่าผมท่านนายกไปปลูกว่าเยอะนะ
อืม
ค่ะ
ก่อกลางถนนหน้าอำเภอ ที่สาธารณะทั้งหมดปลูกไว้หมดพอตอนนี้
อืม
อืม
มันตอนก็ประมาณ 6-7 ปี 8 ปีเลยก็ตอนใหญ่เป็นดอกเลย
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืมครับแนวทางต่อไปในการที่เราจะอนุรักษ์ต้นจันทร์กะพอนะครับท่านครับเราทำกันแบบเพื่อมั่งในการสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนฮะ
ครับ การอนุรักษ์ต้นยางกระพอนะครับนี่ก็จัดกิจกรรมนี้เพื่อให้ประชาชนได้
ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งอืม
มีส่วนร่วมนะครับก็คือพิธีบวช
อืม
เราต้อง สร้างป้าในใจคนก่อน
ครับ
นะครับก็คือให้เขาได้รักและห่วงแหนโดยความรู้สึก
ค่ะ
อืม
โดยการพิธีทางศาสนาที่เราทำเนี่ยเรามีการบวชโดยการแห่ผ้า
อืม
พระผ้าอาบน้ำฝนได้แบบนี้นะครับไปให้พระสวด
ครับ
แล้วก็ทำพิธีทางศาสนาเสร็จแล้วก็หมอไม่แขกผู้มีเกียรติ
อืม
แล้วก็ผู้นำชุมชนแล้วก็นักเรียนเข้าไปปลูกประมาณ 400-500 คน
ค่ะ
ปลูกถูกต้นปลูกเอาผ้าไปปลูกถูกต้นเพื่อสร้างจิตสำนึกว่าเราต้องรักไว้ไม่ให้ใคร
อืม
อืม
มาทำได้ได้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ปลูกเพิ่มก็ตามที่เรียนไปแล้วท่านนายกก็เพิ่มอยู่ตลอด ในกอกลางในกอ กลางตรงนี้และก็ในพื้นที่สาธารณะทุกจุด
อืม
เกาะกลางถนนสวนสาธารณะตามบ้านพี่น้องประชาชนจะรณรงค์ให้ปลูกเพื่อสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของเคียนซาว่า
อืม
ต้นจันทร์กระพอเนี่ยต้องอยู่คู่คนเคียนซา
ครับ
เพราะมันมีคำขวัญของอำเภอติดอยู่ด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
คำขวัญสักนิดหนึ่งครับท่านครับมีคำขวัญอำเภอ
ที่นกน้ำ
อืม
งามทุ่งทองลองตาปีไม้ดีจันกระพอ
อืม
อืม
เมื่อโทษบ่อสานหินเมืองบ่อสานหินถิ่นนกน้ำ
อืม อืม นี่ก็มีจันกระโพอยู่ในนั้นกัน
เนี่ย
ค่ะ
ไม้ดีจันกระพอ
อืมครับแรกก็ถึงเรื่องของ
ค่ะ แล้ว
งานในปีนี้เลยครับว่ากำหนดจัดวันไหนพิธีเปิดวันไหนครับท่านครับ
ครับ ครับปีนี้ก็ท่านนายกเทศมนตรีท่านโกวิทแสงตะวันวงศ์นะครับได้กำหนดจัดงานนี้ขึ้นมาวันที่30 ที่จะถึงนี้เลยครับ
อืม ครับ 30 มีนานี้นะครับ
ค่ะ
30 มีนาเนี่ยการเริ่มโดยการจัดให้มีพิธีบวชในช่วงเช้า
ค่ะ
นะครับก็คือ9
ครับ
โมง การเริ่มแห่ผ้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำพิธีส่งนะครับที่
ค่ะ
สวนน้ำจันกระพอ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลงไปพูก นะแค่ผู้มีเกียรติท่านประธานได้ก็จะไปพูกพาบวชกัน
อืม
แล้วก็กลับขึ้นมาเราก็จะเสริมโดยกิจกรรมนะครับก็คือพี่น้องในชุมชนทั้ง4ชุมชนของเทศบาลเนี่ย จะจัดมหกรรมอาหารเพื่อสุขภาพื
อ ม
มาสอดรับเพื่อจะเลี้ยงกับคนที่จะมาในงานนี้
อืม จ้ะ
นะครับก็มีการเลี้ยงอาหารนะครับโดยชุมชนต่างๆก็ร่วมมือกัน
อื
ที่จะ
ม
ทำอาหารเพื่อสุขภาพมาเลี้ยงกันนะครับในวันนั้นก็นั่นคือวันที่30ช่วงเช้า
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็วันที่30ช่วงค่ำเนี่ยนะครับจะเป็นพิธีเปิด
ค่ะ
นะครับโดยท่านนายก
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ ท่านก็จะไปเป็นประธานนะครับพร้อมโดยคณะสจ.ในพื้นที่เพราะว่าโครงการนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในการสนับสนุนงบประมาณบางส่วนด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
บางส่วนเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสนับสนุนไปนะครับเพื่อสร้างเป็นกิจกรรมที่เป็นประเพณีของอำเภอนะครับ
อืม
เพราะว่าประเพณีนี้มันจะไม่ได้ทำเฉพาะเทศบาล
อืม
นะครับเราทำในฐานะเป็นงานประจำอำเภอ
ครับ
อืมค่ะ
เลยท้องถิ่นถูกท้องถิ่นจะต้องเข้ามารวมกันหมด
ค่ะ
อืม
นะครับ6ท้องถิ่น นะครับ5ตำบลเนี่ยนะครับจะมารวมกันจัดงานนี้เป็นงานประจำอำเภอ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วช่วงกลางคืนพอเปิดแล้วมีอะไรต่อ
อืม
เปิดแล้วเนี่ยคืนแรกก็จะมีการแสดงของท้องถิ่นต่างๆนะครับ
นะ ค่ะ
เราก็จะเวียนกันทุกคืนนะครับท้องถิ่นต่างๆก็จะนำการแสดง ของ ตำบลมาทุกคืน
อืม
นะครับแล้วก็คืนที่2ที่3เนี่ย ท่านอำเภอกัมปนาทกินทวคุณเนี่ยก็จะจัดให้มีการชกมวย
ครับ
ค่ะ
อืม
ชกมวยนี่ก็ไม่ได้เน้นการ ฟันดันได้นะครับแต่สร้างความสนุกสนานโดยการเอาผู้นำ
อืม อ
ชกกันืมั่งเอาคนในหมู่บ้านนะครับชกกันแบบ
ม
เล่นกีฬานะครับเน้นประเภทไม่ได้ว่าแข่งขันเราไม่ได้เอามวยราคาดีราคาดังเลยเพื่อต้องการสร้างความสนุกเอง
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็วันที่30 เนี่ย ที่สนุกอีกรายการก็คือการแข่งเรือประเพณี
โอ้ค่ะ
นะครับการแข่งเรือประเพณีใน วันที่วันเสาร์นะที่ 31เนี่ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องไปเที่ยวไปชมสนุกมากนะครับ
ค่ะ ค่ะเริ่มกี่โมงคะ
เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่เขียนซาเนี่ยตรงนั้นนะใครๆก็รู้ดีว่าอยู่ติดแม่น้ำแล้วก็พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่จะทำอาชีพประมง
อืม
นะตรงนั้นหาปลาน้ำจืดกันมาก
ครับ
และคุ้นเคยกับน้ำอยู่กับน้ำ
ค่ะ
อืม
แต่ เขาก็เลยในช่วงของเทศกาลจันทร์กระพอทุกปีที่ผ่านมาเขาก็จะแข่งเรือ
อืม
นะครับแข่งเรือกันเราแต่ก่อนเนี่ยเคยแข่งสนุกมากก็คือว่ามีประเภทโอเพ่นก็คือภายนอกด้วยเรือจากต่างจังหวัดได้มาแข่งมา
อืม
แต่พอมาช่วงหลังเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันมากแล้วก็อีกอย่างระเบียบไม่เปิดให้การจัดกีฬาซึ่งเอาคนนอกมาเล่น
อืม
เราก็เลยจัดเฉพาะภายในปีนี้นะ
อืม
อ
ค่ะ
ครับทำแต่ว่าเราก็มีวิธีการแล้วนะครับ
ืม
ค่ะ
ว่าการแข่งขันนี่คู่เปิดสนามนี่ระหว่างผู้นำท้องที่กับท้องถิ่นแข่งกันเลยผู้ใหญ่กำนันกลุ่มหนึ่งเลยครับผู้นำท้องถิ่นนายกสมาชิก
ครับ อืม
คู่เปิดนะครับหลังจากนั้นก็จะมี ของกลุ่มต่างๆหมู่บ้านชุมชนต่างๆก็ส่งมาแข่งกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ปีนี้เพิ่มนะท่านนายกโกวิทก็เพิ่มเป็น5ฝีพาย
อืม
ของผู้หญิงด้วย
ค่ะ
นะให้มันสนุกสนาน
อืม ครับ
เน้นความสนุกสนานนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้แข่งขันชิงรางวัลกันเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืมครับ
ค่ะ งานนี้มีจนถึงวันไหนคะท่าน
งานนี้จนถึงวันที่6นะครับ
อืม
อ๋อตั้งแต่30มีนาถึง6เมษาค่ะ
ครับ 30 มีนาถึง6
อืม
เมษายนนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็มี การขายของอะไรแบบนั้นก็นะปกติแต่ว่ากิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่
อืม ครับ
เป็นจุดเด่นของการจัดงานในครั้งนี้ก็คือการจัดซุ้มนิทรรศการ
ค่ะ
แสดงของดีเมืองเคียนซา
อืม อืมอืม
นะครับ ถึงซุ้มเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
โดยการตกแต่งทำกับไม้ไผ่ทำเป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้หน่วยงานต่างๆที่เขามีความประสงค์จะรับไปเนี่ยไปตกแต่งภายใน
ครับ
เพื่อให้เห็นถึงอัตลักษณ์ ของเขียนซาเดิม
ครับ
หรือของดีที่เขามีอยู่ในชุมชนในตำบลของเขาเอามาโชว์มาค่ายมาจำหน่ายมาแจกก็เป็นเรื่องของเขาที่จะให้เขารู้ว่าเนี่ยอำเภอเคียนซามีของดีได้มั้งนะ
ครับ
ค่ะ
ครับนี่คือจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับนิทรรศการนี้เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่30ไปจนถึงวันที่6เลย
อืมอืม
ค่ะ
อืม
นะครับโดยมีท้องถิ่นทุกท้องถิ่นจะมาออกบูธนี้แสดงนี้และมีหน่วยงานในอำเภอ
ครับ
พัฒนาชุมชนนะจะเอาของดีมารวมไว้ที่นี่หมด
ครับ อืม
คือเราไปเที่ยวงานนี้เมื่อกันเราไปทาง5 ตำบล
อืม อืมอืมครับให้ท่านได้ลงลึกไปสักนิดหนึ่งครับของดีเมืองเคียนซาห้าตำบลเนี่ยครับมีไรกันบ้างครับท่าน
นะครับ ครับผมยกตัวอย่างเช่นว่า
ครับ
ตำบล อารัน
อืม
นะครับเขาก็มีปลา
อืม
อะไรแบบนี้นะครับตำบลพวงนะมีปลาเม็งอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ อืม อืม
อืม
กองดีเขาที่เขามีอยู่ตำบลบานเสด็จเขาก็มีพวก
ครับ
กลุ่มอาชีพมากมายกลุ่มอาชีพมา
อืม
ปลูก ผลไม้มั่งไรเบอรี่ลังนะครับเขาก็ทำเยอะมากบานเสด็จหลากหลายมากแล้วก็เขียนทรายเองเนี่ยกลุ่มเหลียงพึ่งอะไรแบบนี้นะครับเ
อืม อืมอืมอืม ครับ อืม
ค่ะ
ขาจะมาโชว์มาแสดง
ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นก็เป็นอาหารพื้นบ้านที่เขาทำ จากเช่นว่า ไข่ป่าย่างอะไรแบบนี้ประเภทที่เขาพื้นบ้านที่เขาทำ
อืม ครับ
ค่ะถ้าเราไปสมมติคนที่เข้าไปเที่ยวนะคะคนไม่เคยไปเนี่ย
ครับ
อาจารย์บอกได้ไหมคะว่าต้องไปเวลาไหนถึงเวลาไหน
แนะน
ครับ
แนะนำค่ะ
ำแนะนำเส้นทางไว้กันครับ
อ๋อครับ ก็เชิญชวนพี่น้องที่บางคนอาจจะไม่เคยไป
ค่ะ
อืม
นะครับวันนี้การเดินทางไปอำเภอเคียนซาสะดวกมาก
ครับ
นะครับ สะดวกมากนะครับเพราะว่าไปทางเส้นสามเส้นนะครับพอข้ามแม่น้ำตาปีถ้าไปจากสุราษฎร์ข้ามแม่น้ำตาปีปุ๊บ
ครับ
ประมาณ3 กิโลจะเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอเลยนะครับพื้นที่จัดงานเนี่ยอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเลย
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่30ที่ว่าเนี่ยคืนวันที่30หลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมทุกวัน
ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่เลยเราจะเริ่มหลังจากเที่ยง
อืม
อ๋อค่ะ
นะ หลังจากเที่ยงพอกลางวันมันจะร้อนนะ
ค่ะ
หัวค่ำๆนี่ก็จะมีการจัดนิทรรศการจนถึง2
อืม
ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปนู้นนะครับจนการแสดงจบประมาณ4
ครับ
ทุ่มนะครับก็ทุกปีๆก็คนเยอะนะครับคนเยอะเพราะว่าการเดินทางสะดวกและสถานที่จัดงานก็สะดวกที่จอดรถก็สะดวก
อืม อืม
อ๋อค่ะ
นะครับ ถือโอกาสเชิญชวนนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาถนนสุราษฎร์กระบี่เส้น 44นะครับแวะที่อำเภอเคียนซาในช่วงของเทศกาลจันทร์กะพอนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
30ถึงวันที่ 6นะครับผมในนามของเทศบาลยินดีต้อนรับนะครับใครเข้าไปแล้วไปไม่ถูกเลยก็ติดต่อเทศบาลนะครับจะอำนวยความสะดวกดูแลอย่างเต็มที่
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับอันกับพูดถึงตอนนี้นะครับในบริเวณที่มีการปลูกจันทร์กระพอที่เป็นกอเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับผม
เมื่อก่อนที่มันจะมีการสร้างทางวอล์กเวย์เข้าไปเนี่ยตอนนี้เป็นพืชแล้วมั้งครับ
วอล์กเวย์ใช่ ตอนนี้ก็วอล์กเวย์ก็ยังมีอยู่นะครับวอล์กเวย์เนี่ย
อืม
ของการท่องเที่ยวสนับสนุนไปประมาณ 600-700 เมตรนะ 600 เมตรเดินเนี่ย
ครับ อืม
เริ่มเลยเนี่ยครับจากสำนักนายกก็ให้สะพานมาตัวนึงเป็นสะพานไม้นะ
อันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ไหมฮะ
สะพานไม้ตัวนี้นะครับเป็นสำนักนายกนะครับก็
อ่าครับ ครับ
ข้ามไปที่เกาะกลางตรงนั้นนะครับ
ครับ
สะพานตัวนี้สร้างมาหลายปีเลยกันนะครับเทศบาล
อืมอืม
อืม
ก็ไปสร้างศาลารอไว้
อืม
นะครับแล้วที่เหลือนั้นจะเป็นวอล์กเวย์นะทางเดินคอนกรีตเนี่ยยาวประมาณ600
ครับ
เมตร
ครับ
นะครับไปลงที่กลางทุ่งน้ำเลยนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ปีนี้ท่านนายก
อืม
ต้องการที่จะให้คนเดินชมบรรยากาศ
ได้รอบเลยยังครับตอนนี้
ฮะ
เดินลงไปได้รอบไหมครับเดินอ๋อ
เดินได้ รอบครับเราเดินภาคล่างเลยนี่ภาคล่างไม่ได้รอบนะเราภาคล่าง
อืม อ๋อครับ อ่าอ่า
ตอนนี้ท่านนายกไปบวชอยู่ที่ปลายทางเลยปลายทางวอล์กเวย์เลย
ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อต้องการให้คนได้ผ่านชมธรรมชาติให้มากที่สุด
อืม อืม
ได้เห็นต้นไม้ต้นอย่างกระพอนะครับ
ครับ อืมเนี่ยครับใครไปก็ได้ผ่านสะพานไม้ก่อนนะแล้วก็ลงเข้าไปในวอกเวย์นะครับ
ผ่านสะพานไม้แล้วก็เดินในวอล์กเวย์ประมาณ 600 เมตร
แล้วก็ไป แล้วก็ไปชมได้
ครับ
อืมก็เป็นพื้นที่อนุรักษ์นี่ดอก
เนี่ยดอกสวยมากครับ
ค่ะ
ครับ
มีกลิ่นหอมเลยที่เข้าไปในสวนน้ำแล้วเนี่ยจะมีรู้สึกว่ามันหอมอบอุ่นเพราะว่าต้นไม้มันเยอะครับมันคลุม
อืม อืม
ค่ะ
นะครับมันคลุมข้างบนมองไม่เห็นกว่า
อืม
อ๋อ
อย่ามองไม่เห็นนะครับมอง
ไม่ร้อนเลยเหรอไปกันนะค่ะพักวันได้สบาย
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนร่มตลอดทางครับ
ค่ะ
ไม่มีแสงแดดจนถึงมีนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับแต่จะอยู่ในส่วน ความร่มรื่นครับ
อืมอืม
ต้นไม้เยอะมากนะนี่ท่านนายกครับ
อืม ครับ
การใส่ใจครับตรงนี้มากนี่ไปเตรียมมาเป็นเนี้ยอันนี้ชุมการแสดงครับ
อืมครับเนี่ย พูดถึงลาดสักนิดหนึ่งท่านครับเรื่องของลาดที่เป็นพอไปเที่ยวในนี่แล้วเราจะไปเชื่อมโยงต่อลาดประชารัฐกันเพื่อมั่งฮะท่าน
ครับครับครับก็ลาดประชารัฐเนี่ยครับเราจัดอยู่ในตลาดเลยนะครับก็เป็นตลาดเก่านะครับก็
อืม ครับ
ไกลจากที่ว่าการอำเภอเยอะไหมคะ
การไม่ไกลนะห่างกันประมาณ
ค่ะ
400-500 เมตรนะครับเดิน
อืม
อ๋อเดินกันได้เลย
กันถึง นะครับแต่ว่าใกล้ใกล้กับอำเภอนะครับก็คือเป็นตลาดชุมชนเก่านะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่ไม่มีโอกาส
อืม ครับ
ได้ไปตลาดจันทร์กระพอตลาดประชารัฐของอำเภอเคียนซานะครับซึ่ง
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็ดังพอสมควร
อืมอืมอืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นที่ตอบรับของพี่น้องประชาชนพอสมควร
ครับ
นะครับ
มีกันทุกวันไหนท่านลาดจันทร์ก็พออ๋อ
มีทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่เราจัดงานวันศุกร์เสาร์นะครับ
ค่ะ
ครับ
วันอาทิตย์ก็ถือโอกาส
กี่โมงถึงกี่โมงค่ะลาดประชารัฐ
ลาดประชารัฐนี่เริ่มยังไงเถียงยันถึง
ตั้งแต่เที่ยง
อืม
2 ทุ่มเลยนะครับเรา
ค่ะ
อืมอืม
ทำเป็นเวทีวัฒนธรรมทำเป็น
ครับ
เมืองเก่าวิถีชีวิตคนดั้งเดิม
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
ตรงนั้นในอดีตเมื่อสัก30 ปี 40 ปีที่แล้วเจริญที่สุดในอำเภอเคียนซา
อืม
อืมครับ
อืม
เพราะตรงนั้นเป็นทาน้ำเป็นทาขึ้นมีโรงนั่งมีลานทองอยู่ตรงนั้นหมด
อืม อืม
ค่ะ
แต่พอวันนี้สภาพภูมิประเทศเปลี่ยนไปใช่ไหมการคมนาคมเปลี่ยนก็ทำให้ตรงนั้นเงียบไป
ครับ อืม
ประธานอำเภอมาซึ่งก็เห็นโอ้บรรยากาศน่าจะฟื้นฟูกลับเป็นตลาดพอเราไปเห็นที่อื่นใช่ไหม
อืม อืมอืม
มันก็เป็นบ้านเก่าเมืองแก่ที่นี่ก็เหมือนกันครับก็เลยจัดทำขึ้นมาเลยก็ได้รับืการตอบรับจากพี่น้องประชาชนพอสมควรครับ
ครับ อืม อ ม อืม อืม
ค่ะ
ครับมีสินค้าอะไรมั่งครับท่านครับในวันอาทิตย์นี้
ก็ส่วนมากจะเป็นอาหารพื้นบ้าน
อ่า
เราจะเน้นอาหารพื้นบ้านของควักนะครับอะไรแบบนี้
ครับ
อ๋อ
อืม
นะครับของควักอาหารพื้นบ้านที่คนที่พูดถึงว่าถ้าไปเกียนซาต้องได้กินในนี้
อืม
อืม
ได้แบบนี้นะครับห่อหืมกไอ้นู่นนี่อาหารแปลกๆนะ
อ ม อืม
ค่ะ
ครับ ก็เคยที่ไม่เคยไปก็ลองไปชมนะครับจะประทับใจนะครับ
อืม ครับ ครับครับอ่ะเน้นย้ำช่วงท้ายนี้ถึงเรื่องของการจัดงานวันเทศกาลจันทร์กระเพาะบ้านที่เคียนซาครับเน้นย้ำวัน
ค่ะ
แล้วก็สถานที่แล้วก็เชิญชวนไปร่วมงานอีกครั้งครับท่านคือครับ
ครับผมก็ถือโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณทางสถานีนะครับที่ให้โอกาสเทศบาลได้มา เชิญชวนพี่น้องทุกปี
ครับ
นะครับปีนี้ก็เช่นเคยนะครับ เทศบาลตำบลเคียนซารวมกับอำเภอเคียนซารวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ จัดงานเทศกาลจันทร์กระพอนะครับขึ้นทุกปีปีนี้ปี 2561 นะครับก็เข้าเชิญชวนพี่น้องนะครับที่บางคนอาจจะเคยไปแล้วบางคนอาจจะไม่เคยไปนะครับก็ถือโอกาสไปเยี่ยมไปชมอำเภอเคียนซาไปชมของดีอำเภอเคียนซา แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถิ่นกำเนิดของต้นจันกระพอนะครับเป็นที่ เรื่องชื่อลือชานะครับ คงไม่มีที่อำเภอไหนจังหวัดไหนได้จัด เทศกาลจันกระพอนอกจากอำเภอเคียนซาเพราะเราถือว่าเราเป็นถิ่นกำเนิดนะครับของต้นจันกระพอ
ค่ะ
เป็นที่เกิดที่ลุ่มแม่น้ำตาปีตอนกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ ทางเทศบาลและก็อำเภออบจ.ก็จัดมาซึ่งปีที่14แล้วนะครับก็สืบทอดมายาวนานก็ชื่อเข้าโอกาสเชิญชวนพี่น้องในวันที่30นะครับ
ครับ
ถึงวันที่6 30มีนาถึงวันที่ 6 เมษายนนะครับถ้ามีโอกาสก็เชิญนะครับสถานที่จัดงานไปง่ายสะดวกหน้าที่ว่าการอำเภอ
30 มีนาคมถึง6 เมษาย น ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สามารถแวะชมต้นจันกระพอตามจุดต่างๆที่เราทำป้ายไว้
อืม
ตรงไหนมีดอกมาร์กเราก็จะทำป้ายไว้ฐานเขตรถผ่านก็จะแวะเข้าไปชมถ่ายรูปได้เลยนะครับ
อืมอืม ครับ ครับ
ค่ะ
ครับก็ไปกันได้ครับ30มีนาคมถึง6เมษายนนี้นะครับมีท่านผู้ชมคุณเพียรชัยเสวโสธรว่าเพื่อนเราออกทีวีเลยเพื่อนปลัดอยู่นี่บอกว่าเพื่อนเราสุดยอดครับออกทีวีวะนะเอาละครับวันนี้ต้องลาทุกท่านนะครับเรา3คนนะครับท่านปลัดและก็เรา2คนและก็ทีมงาน
ขอบคุณครับ
ABT สุราษฎร์ธานีลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ต่อจากแหล่งข่าวเช้านี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากครับ